หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกเป็นใคร อ๋อ ฉันจำแกได้แล้ว แกคือคนที่ทำให้คุณมะลิเสียสติใช่หรือไม่
เอ๊ะ ข้างนอกเขาทำอะไรกันอะ เอะอะโวยวาย หยุดเดี๋ยวนี้ มีอะไรกัน แล้วนี่แกเป็นใคร
โอ้ย
อีบ้า เจ็บนะโว้ย โอ้ยตาลายไปหมดแล้ว เวียนหัว โอ้ย
เอ้า คุณบัวเจ้าคะ เป็นอะไรเจ้าคะ เอ้าคุณพระ คุณพระเป็นไหนเจ้าคะคุณพระคุณ เวินหัว อ๋อ
อีกแล้วเหรอ นี่มันคือผงอะไรกันแน่เนี่ย โอ้ยเวียนหัว ตาลาย โอ้ย
จำปี จำปี จำปีได้ยินฉันไหมจำปี เป็นอย่างไรบ้าง จำปี จำปีตื่น จำปีตื่นก่อน จำปี
เออ โอ้ย ไม่แก้เว้นด้วย โอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นหรือจำปี เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
คนร้ายมันกลับมาอีกรอบ รอบนี้ มันโรยผงอะไรก็ไม่รู้ใส่ทุกคนในเรือนจนทุกคนสลบไป รวมถึงข้าด้วย ตอนนี้ข้าว่า เรารีบไปดูคุณข้างในเรือนกันก่อนดีกว่า แม่แก้ว ไปพาด้วยนะ ไปช่วยดูคุณข้างในเรือนหน่อย ว่า เขาเป็นยังไงกันบ้างฟื้นกันแล้วหรือยัง
เรารีบไปกันเถอะ คุณมะลิ คุณมะลิเจ้าคะ
คุณพระเจ้าคะ
คุณมะลิ
คุณพระ
คุณมะลิเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
คุณพระเจ้าคะ คุณพระฟื้นสิเจ้าคะ
คุณมะลิเจ้าคะ
คุณพระ
คุณมะลิ
คุณพระตื่นมาก่อนเจ้าค่ะ
คุณมะลิเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
นางจัน
จัน
นางจัน
จัน คุณพระ
คุณพระ
คุณมะลิเจ้าคะ
คุณพระเจ้าค่ะ
คุณมะลิ
คุณพระ
คุณมะลิเจ้าคะ
คุณพระเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
คุณมะลิ คุณมะลิเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
คุณมาริคุณมาริเจ้าค่ะคุณมาริ
คุณมะลิ
คุณพระ คุณมาริ
ฟื้นสิเจ้าคะ
คุณพระ
โอ้ย
คุณมะลิ คุณมะลิเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
อ้าวแม่แก้วเลย
เจ้าค่ะ บ่าวเองเจ้าค่ะ
นี่ค่ะสลบไปนานแค่ไหน
ก็บ่าวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเจ้าค่ะ ก็บ่าวก็เพิ่งจะมาเจอนี่แหละเจ้าค่ะ
นางจัน คุณมาริฟื้นแล้วแต่นี่ คุณพระยังไม่ฟื้นเลยคุณพระเจ้าค่ะ คุณพระฟื้นแล้ว
คนร้ายมันอยู่ไหน คนร้ายมันอยู่ไหน มันเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง นี่ฉันสลบไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย แม่จำปี คนร้ายมันคงหนีไปแล้วล่ะ ฉันขอไป นอนพักก่อนนะฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ฉันปวดหัวด้วยสงสัยเมื่อกี้นอนกระแทกอ่ะ
คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่รีบไปนอนเถอะนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวอีฉันก็จะไปนอนแล้วเจ้าค่ะ
จ้ะ แม่บัวก็ไปนอนเถอะนะ แม่บัวก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
เออ นี่จำปีทำไมต้องมาทำความสะอาดแบบทั้งบ้านกันเลยหนึ่งเนี่ยเหรอ
ก็เพราะว่า ลูกของคุณพระจะกลับมาที่เรือนนี้ไงล่ะ
คุณพระมีลูกที่ไหนอีกหรือ
เมื่อ10 ปีก่อนก่อนที่แม่แก้วจะเข้ามา เป็นบ่าวที่เรือนนี้นะ ตอนนั้นคุณพระเมามากแล้วก็ไปได้เสียกับนางดวงบ่าวในเรือนนี้แหละ แล้วนางดวงมันก็ท้อง ลูกของคุณพระเป็นลูกชายนะแต่ว่าคุณพระไม่ยอมรับและแถมยังไล่นางดวงออกจากเรือนไปอีก น่าเวทนาจริงๆแล้วคุณพระเพิ่งได้ข่าวว่าเมื่อวานน่ะนางดวงถูกโจรปล้นอัดแล้วฆ่าตายไปแล้วแต่ลูกมันน่ะรอด คุณพระเลยเวทนา และยอมรับมันเป็นลูก ก็เลย จะพามันกลับมาที่เรือนนี้วันนี้ ลูกของคุณพระเป็นผู้ชายชื่อว่ายอด
ยอดหรือ ชื่อเพราะเสียจริงนะ เอาล่ะ จำปีเดี๋ยวจำปีไปเอาไม้กวาดแล้วก็ผ้าแล้วก็ถังใส่น้ำมาเอามาถูพื้นนะ แล้วก็ เดี๋ยวฉันจะไปบอกพวกในครัว ป้ายวง ป้าอะไรแบบเนี้ยให้ทำอาหารไว้ต้อนรับยอด แล้ว ถ้า ยอดมาน่ะ คุณพระก็จะเรียกพวกเราไป รวมตัวกันที่ ห้องโถงใช่ไหม เดี๋ยวฉันก็จะเอาน้ำไปถูพื้นที่ห้องโถงไปกวาดไปอะไรแบบนี้ไปเช็ดฝุ่นเช็ดอะไร อันนี้กระจกก็ต้องเช็ดนะเนี่ยกระจกก็
ไอ้ยอดมาแล้วขอรั
จำปีไม่ทันแล้วไปรีบไปกันเถอะ
บ
ที่ฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้ ก็เพราะว่า ฉันอยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับ นี่เลย ยอด ลูกชายของฉันอีกคนหนึ่งฉันอยากให้ทุกคนรักยอด ดูแลยอดกันให้ดีๆนะ อนงลูกพบ ดูแลยอดด้วยนะ ยอดยังไม่คุ้นชินกับบ้านนี้นะ ก็บอกทางอะไรให้หน่อยนะ ยอดลูก พ่อก็จะให้ลูกทำงานนิดๆหน่อยๆนะช่วยบ่าวในเรือนนะลูก
คุณแม่เจ้าคะ บุญกับไม้ของคุณแม่เจ้าคะ ที่คุณแม่ต้อง สติคนเทียมแบบนี้ แม่นอนไปก่อนนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวอนง มา เยี่ยมใหม่พรุ่งนี้นะเจ้าค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำข้าวต้มร้อนๆให้คุณแม่ด้วยเจ้าค่ะพรุ่งนี้เช้านะ คุณแม่นอนไปก่อนนะเจ้าค่ะอนงไปก่อน เสียงอีอาอะไรบนเรือนี้เนี่ย ว้าย ตายแล้ว คุณหนู คุณหนูน้องเจ้าค่ะ นั่นแกแล้วเหรอ แกทำอะไรคุณหนูหยุดนะ แก อย่า คุณหนู ถังที่มือมันถ้ามันถังที่มันโรยผมอันนั้นอีกแล้วเนี่ย ผมบ้าน่ะจะทำให้คุณหนูสั่น ไม่หยุดนะคุณหนูตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าค่ะช่วยด้วยคุณหนู